Realme C หกสิบเจ็ด รุ่นใหม่เตรียมพบกับสมาร์ทโฟน กล้องความละเอียดชัด หนึ่งร้อยแปด ล้านพิกเซล ซูมได้ สาม เท่า ในช่วงปลายเดือนมกราคมนี้ครับ ครับก็มาอัปเดตข่าวสารที่ดีทาง ไอ ที ในช่วงเย็นในเวลา สิบแปดนาฬิกาสามสิบนาทีในพูดข่าว ไอ ที รับชมข่าวสารนั้นฝากเพื่อนกดถูกใจ กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ช่องของเราด้วยนะครับ เพื่อจะไม่พลาดข่าวสารที่มาอัปเดตแบบนี้เป็นประจำทุกวัน ล่าสุดนะครับทาง Realme เนี่ยได้เตรียมเปิดตัวในประเทศไทยอย่าง realme C หกสิบเจ็ด ซึ่งณตอนนี้อาจจะเปิดตัวแล้วก็เป็นไปได้นะครับจุดเด่นของมือถือรุ่นนี้ก็คือกล้องที่มีความละเอียดถึง หนึ่งร้อยแปด ล้านพิกเซล และการซูมนะครับโดยเซ็นเซอร์ที่ซูมได้ถึง สาม เท่า รุ่นแรกเลยนะครับของตระกูล C Series มีแผนจะวางขายในประเทศไทยด้วยนะครับ ในช่วงกลางเดือนมกราคมที่ผ่านมานะครับ ตัวโทรศัพท์มือถือ Realme เนี่ยมีแผนที่จะเปิดตัวมาสักระยะหนึ่งแล้วนะครับ ซึ่งจะเป็นในเรื่องของการชูจุดเด่นของกล้องในเจเนอเรชันของ C หกสิบเจ็ด ที่มาพร้อมกับกล้องความละเอียดถึง หนึ่งร้อยแปด ล้านพิกเซล ที่จะมอบคุณภาพในการถ่ายภาพเนี่ยให้เหนือระดับกว่าเดิมด้วย ในรุ่นของ C หกสิบเจ็ด นั้นยังมาพร้อมกับ สาม เอ็กซ์ in Sensor Zoom นะครับที่มีดีไซน์ที่ซูมได้มากสุดนะครับในตระกูล C Series ถึง สาม เท่าเลยทีเดียว นี่คือจุดเด่นและมาใหม่ในรุ่นนี้นะครับ สีของเขานะครับ สีที่เด่นก็คือสีเขียวประกายทองที่เรียกว่า Sunny Ocean Oasis นะครับ Oasis หรือเปล่านะ ตัวแล้วก็อีกตัวหนึ่งคือสีดำนะครับ Black Rock นะ ตัวเครื่องเนี่ยมีดีไซน์ออกมาค่อนข้างจะบางนะครับ เจ็ดจุดห้าเก้า มิลลิเมตร โดยตัว C หกสิบเจ็ด เนี่ยยังเป็นสมาร์ทโฟนรุ่นแรกนะครับในช่วงราคาเดียวกัน ออกแบบขึ้นโดยปราศจากโครงสร้างพลาสติกนะครับสำหรับหน้าจอ ซึ่งจะมีการผ่านดีไซน์ต่างๆมาทำให้มือถือรุ่นนี้เนี่ยดูพรีเมียมและดูแพงมากขึ้นแหละ ชิปเซ็ตเป็น Snapdragon หกแปดห้า บนเทคโนโลยี หก นาโนเมตรนะครับ ก็มารอดูกันนะครับว่ามือถือรุ่นนี้เนี่ยเปิดตัวแล้วราคายังไงกันบ้าง มีความน่าสนใจมากน้อยแค่ไหน เดี๋ยวไว้มาอัปเดตกันนะ สวัสดีเพื่อนแฟนข่าวทุกท่านนะครับ หลังจากที่ท่านได้รับชมข่าวสารที่น่าสนใจจบแล้วนะครับ ตอนนี้เนี่ยผมได้มีการลองเปิดร้านค้าใน Shopee ดูนะครับ ขายสินค้าต่างๆมากมายเลย เพื่อนๆสามารถที่จะเข้าไปอุดหนุน ซื้อสินค้าต่างๆภายในร้านของเราได้นะครับ โดยสินค้าภายในร้านของเราเนี่ยมีขายหลายอย่างของกินของใช้ทั่วไปเลยนะครับ สามารถเข้าไปอุดหนุนกันได้ ขนมนมเนยมีเยอะแยะเลย โดยเพื่อนๆสามารถที่จะสแกน คิว อาร์ Code ที่เราโชว์ไว้ที่บริเวณด้านหน้าจอนะครับ หรือว่าเลือกลิงก์ร้านค้าผ่านใต้คลิปนี้ได้ด้วยเช่นเดียวกันครับ ไปอุดหนุนกันเยอะๆนะ และทั้งหมดนี้แหละครับ ก็คือข่าวสารดีๆทั้งหมดที่เรานำมาอัปเดตกันในช่วงเย็นวันนี้ ก่อนจากกันไปนั้นอย่าลืมกดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้กัน กด Subscribe เพื่อตามข่าวสารดีๆ รีวิวดีๆ และคอนเทนต์เราต่อไป ช่องเรามี Facebook Fanpage แล้วผมทิ้งลิงก์ไว้ใต้คลิปนี้ เข้าไปกดติดตามกันได้นะครับสำหรับคลิปนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วก็มาอัปเดตข่าวสารกันแบบนี้ได้ใหม่เป็นประจำในคลิปหน้า สวัสดีครับ บ๊ายบาย